มันเข้าไปปลูกในป่าข้าวโพดบ่ทันได้ แผนอยู่ ต้องรอข้าวโพดออกก่อน เดี๋ยวมันสิปลูกได้ วางแผนได้ ตอนนี้ปลูกน้ำผึ้งแดงไปก่อน มาตามมา นี่คือ คนที่กำลังจะตามหาความสุขที่ยั่งยืน ตามหาแหล่งอาหารที่มั่นคง นี่คือการเริ่มต้นครับพี่น้อง ถึงแม้ว่าวันนี้วัยอาจจะเลยเลข 5 วัยอาจจะเลยเลข 5 มานิดหน่อย แต่ทุกอย่างไม่มีคำว่าสาย ถ้าเราคิดว่าสิ่งที่เราทำมันตอบโจทย์ในการสร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับเราได้ เราก็จงลงมือทำ บ่ต้องรอครับ เพราะว่าลงมือทำ เราจะรู้คำตอบเองครับ ว่ามันได้หรือบ่ได้ มันเป็นอะไร มาเลย นี่เรามาปลูกเมื่อวานนี้ไหมแอม ต้นอะไร ต้นแมงดาป่ะ คิดว่าตรงนี้น่าจะได้ นี่ ตรงนี้เลย ปึ๊บ เดี๋ยวเราจะเอาตรงนี้ ว้า ดูกล้วย แอมแพนดูกล้วยนี่นั่น <laughs> น้อง โอ้ กล้วยอิหยังนี่ มันไม่ใช่กล้วย กล้วยน้ำว้า มันคือเป็นจั่งซี้วะ แมงกินหมดเลย ว่าไงดี แบ่งกันกินครับ กล้วยน้ำว้าพี่น้อง ธรรมชาติสุดยอด
กินไม่ได้
ตอนนี้แมงกิน เป็นปุ๋ย แอมเอาไหม <laughs> โอ้ เดี๋ยวนะ นี่ <coughs> เราจะปลูกตรงนี้ จากตรงนู้นมันไกลปะวะ ตรงนี้เนาะแอมเนาะ ครับ